หลวงปู่ทิมอิสริโกนับว่าเป็นพระอาจารย์ที่เรื่องชื่อมากทั้งในด้านพุทธเวทและสายเวทตลอดจนการปฏิบัติธรรมตามคันลองของพระศาสนาหลวงปู่ทิมท่านถือเอาคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ที่ท่านได้พยากรณ์ไว้แต่ครั้งพุทธการนำมาอบรมสั่งสอนพุทธศาสนิกชนและก็ศิษยานุศิ์ให้ได้รู้ถึงบาปบุญคุณโทษอะไรที่เป็นประโยชน์อะไรไม่ใช่ประโยชน์ ให้สะดุ้งกลัวต่อบาปคือกลัวความชั่วความทุจริตทั้งหลายแล้วก็จะเป็นเครื่องส่งเสริมให้ชาวพุทธทั้งหลายเกิดความพอใจยินดีในการทำบุญทำความดีและทำความสุจริตทั้งหลายให้มีมากยิ่งขึ้นเพราะความจริงมีอยู่ว่าบรรดาทรัพสมบัติทุกชนิดในโลกนี้ย่อมเป็นเครื่องอาศัยใช้สอยอานวยประโยชน์และความสุขสำหรับคนเราเมื่อตอนยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นครั้นแตกกายทำลายขันไป